ครับสวัสดีครับ วันนี้ช่างพีชจะมารีวิว สว่านไร้สายนะครับยี่ห้อ ดอง Dongcheng นะครับ สั่งซื้อทางแอปออนไลน์นะครับวันนี้ก็จะมารีวิว ให้ดูว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยนะครับ แพ็คแพ็คมาค่อนข้างดีนะครับผม ครับ ภายในกล่องนะครับ นะครับใบเสร็จรับเงินพร้อม ใบกำกับภาษีนะครับแปดร้อยห้าสิบบาท ภาษีมูลค่าเพิ่มเราก็จะอยู่ที่เก้าร้อย แปดสิบสี่ ค่าขนส่งหนึ่งร้อยสามสิบสี่บาท รวมที่เก้าร้อยแปดสิบสี่บาท อันนี้เป็นใบรับประกันนะครับรับประกันหนึ่งปีนะครับผม อันนี้เป็นคู่มือคู่มือการใช้งาน มาพร้อมด้วย หัวสว่าน นะครับ แบบแฉกกับแบบแบนนะฮะมาตัวหนึ่ง ครับในกล่องก็จะมี ครับ ตัวสว่านมาหนึ่งตัวนะครับ นะครับ สว่านมาหนึ่งตัว พร้อมด้วยแบตเตอรี่สองก้อนนะครับตัวที่อยู่เครื่องกับตัวสำรองตัวหนึ่ง พร้อมด้วย แท่นชาร์จหนึ่งเครื่องนะครับหนึ่งอันนะครับ ตัวนี้เป็นสว่านไร้สายยี่ห้อ Dongcheng นะครับ มีกำลัง สามสิบห้า นิวตันเมตร นะครับแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ขนาด สิบจุดแปด โวลต์นะครับ ขนาด สอง เอ เอช นะครับ นะฮะ เป็น ลิเธียม ไอออนนะครับ สิบจุดแปด โวลต์ สองจุดศูนย์ เอ เอช นะครับ ความสามารถก็สามารถเจาะไม้เจาะเหล็กนะครับเจาะกระแทกแต่ไม่มีระบบกระแทกนะฮะแต่ให้เปลี่ยน ดอกสวัสดดอกสว่านคอนกรีตนะฮะ สามารถปรับ torque ได้ สิบแปด ระดับนะฮะ สิบแปด ระดับ นะ ปรับ torque ได้ สิบแปด ระดับ มีเกียร์ สองเกียร์นะครับ นะครับ เกียร์ต่ำ กับเกียร์สูงนะครับ สามารถปรับความเร็วได้นะฮะ ตามการกดของสวิตช์นะครับ นะฮะกดเข้าไปลึกก็จะเร็วมากขึ้น นะครับ ตัวนี้สามารถปรับปรับสวิตช์ซ้ายขวานะครับได้นะครับ ปรับสวิตช์ซ้ายขวาได้ จะอยู่ด้านข้างนะครับสวิตช์ นะครับ สำหรับเกียร์หนึ่งก็จะเป็น ความเร็วความเร็วรอบต่ำนะฮะ ความเร็วรอบจะอยู่ที่ศูนย์ถึงสี่ร้อยรอบต่อนาทีนะครับ ส่วนเกียร์สองนะครับจะเป็นความเร็วสูงขึ้นมานะครับ ความเร็วรอบจะอยู่ที่ศูนย์ถึง หนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ นะครับ สำหรับในการเจาะ ไม้นะครับจะใช้ diameter อยู่ที่ยี่สิบสองมิลนะครับ diameter ยี่สิบสองมิล ส่วนเจาะเหล็กนั้นจะใช้ diameter ที่สิบมิลลิเมตรนะครับเจาะเหล็ก
แบตเตอรี่จะเป็นขนาด สิบจุดแปด โวลต์ สอง เอ เอช นะครับ ให้มา สอง ก้อน พร้อมแท่นชาร์จ หนึ่ง อัน ที่ด้านข้างจะมีไฟบอกสถานะของแบตเตอรี่นะครับ ว่าแบตเตอรี่นั้นใกล้หมดหรือยังนะครับ สะดวกต่อการจัดการ ใช้งานว่าแบตเตอรี่ควรจะเปลี่ยนตอนไหนนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะมีไฟนะครับ ไฟ แอล อี ดี นะครับ เวลาใช้งานในที่มืดนะครับ เวลาเรากดก็จะมีแสงออกมา ให้เรา ทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนความเร็วรอบนั้นก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามแรงกดนะครับ ถ้าเรากดสวิตช์เข้าลึก แรงมากเท่าไหร่ ความเร็วรอบก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ครับคุ้มค่ามากกับราคานะครับสำหรับสว่านไร้สาย Dongcheng นะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานประจำบ้านนะครับ